สวัสดีด้วยกับผม JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับนี่ก็อัปเดตนะครับเป็นเวอร์ชัน 2.12 นะเวอร์ชันใหม่ล่าสุดให้เลยแล้วกันนะครับนี่แหละครับใครจะซื้อขายกับแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE นี่ครับเราก็จะ set up ให้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญคือ ก็อัพเสียงลงไปในนี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมนะฮะใครจะซื้อขายกับเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะ จัดให้นะครับแบบแจมๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับนี่ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยเปิดมานี่เห็นไหมครับเป็นเวอร์ชัน2เลยเห็นไหมครับ อัปเดตให้เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวเรานะครับจะลงนะครับเสียงต่างๆให้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่เลยครับผมนะเรามีไฟล์เสียงเพียบอันนี้ใช้ดูเลยนะครับสำหรับใครที่ อยากจะซื้อขายกับแอดมิน จะได้สะดวกและปลอดภัย นะกันนะครับนะบางทีเนี่ยเราไปซื้อขายกันเนี่ยในกลุ่มอะไรเงี้ยโจรมันเยอะนะครับบางทีเนี่ยคุณก็ต้องแบบว่า คือเรียกว่าแล้วแต่ดวงนะครับเจอคนดีก็ดีเจอโจรก็โจร <laughs> ถูกป่ะ นี่นะครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ก็มีนี่เห็นไหมครับ preset หลายอันเลยเห็นไหมครับ set list นะอันนี้ต่อเรียกว่าเข้าไปยังมิกเซอร์ได้เลยอันนี้นะครับนะ นี่นะครับเห็นไหม ต่อนี่สมมุติว่าเราจะเอาเป็นเสียง clean อันแรกเนี้ยดึงเข้ามานี่ได้เลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยมาแล้วเห็นไหม ต่อมาเป็น clean chorus เนี่ยเห็นไหมครับผมก็ดึงเข้ามาใส่ได้เลย ต่อมาเป็น rhythm นะครับที่จริงแล้วเนี่ยมันดึงเข้ามาได้หมดเลยแหละแต่ว่ามือเนี่ยผมถ่ายคลิปอยู่อีกมือนี่ไงนะครับนะก็เลยทำให้คุณดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวผมดึงให้หมดนะครับแล้วก็เรียงเป็น preset ให้แล้วกันนะครับเห็นไหมครับอันนี้อันที่1นะครับมาก็ไปดูที่หน้าจอ editor ได้เลยนะครับว่าผมใส่อะไรบ้างและที่สำคัญคือถ้าสมมติคุณอยากจะเร่ง volume ให้มันขึ้นอีกคุณไปคลิกที่ amp นะครับคลิกที่ amp เนี่ยแล้วก็ไปเลือก volume เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คือปรับได้เลยคุณจะเอาดังสุดหรือจะเอายังไงเนี่ยนะครับหรือจะเพิ่มเบสกลางแหลมอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับคือมันสามารถเพิ่มได้หมดนะครับแล้วก็มาดูที่หน้าจอเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ JBF Clean เห็นไหมครับนี่นะครับเห็นไหมครับมันชัดเจนขนาดนี้เห็นไหมครับซื้อขายกันยังไม่ไฟเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ คือเราชัดเจนเนี่ยเวลาเนี่ยพี่ชายคนที่ซื้อนะครับนะคนซื้อเข้ามาดูเนี่ยเฮ้ย พี่เขาใช้ได้จริงว่ะแล้วก็ที่สำคัญคือลงเสียงให้ด้วยนะครับแล้วก็ มีรีวิวแบบนี้คือมันชัวร์แล้วมันปลอดภัยมันชัดเจนนะครับ เงินไม่ว่าจะเป็นบาท2บาทหรือกี่หมื่นกี่ล้านบาทก็แล้วแต่เนี่ย ทุกคนมันมีความหมายหมดแล้วครับนะวันนี้เราต้องทำให้มันชัดเจน นะครับทุกคนผมบอกได้เลยว่าสามารถซื้อได้หมดนะครับ วันนี้อยู่ที่เราจะทำให้มันน่าซื้อหรือเปล่า จะทำให้คนถัดไปเนี่ยอยากจะซื้อกับเราอีกหรือเปล่านี่แหละครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเห็นไหมครับเนี่ยคือมันทำอย่างเงี้ยมันชัดเจนเนี่ยมันลงเสียงลงอะไรอย่างเงี้ย นะครับต่างๆเนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับนะอันนี้คือให้ดูคร่าวๆจะได้มั่นใจนะครับพี่คนที่เข้ามาซื้อขายก็จะได้มั่นใจคนต่อไปที่กำลังเป็นลูกค้า ก็จะได้มั่นใจเข้าไปอีกนะครับนี่ครับผมโหลดมาเวอร์ชันล่าสุดเลยเห็นไหมครับ นี่โหลดกันให้เห็นเลยเห็นไหมเนี่ยนะครับ 2.12 นะครับคือใหม่กว่านี้ยังไม่มีนะครับคือตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 2.12 นี่เห็นไหมครับ นี่ ของ BOSS เลย เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวผมเข้าในเฟซผมมาดูนี่วิธีการอัปเดตคุณก็หาได้เลยใน YouTube มีเต็มหมดเลยนะครับนะต่างๆนะครับ วันนี้บางทีเนี่ยเราต้องศึกษาด้วยนะครับเรื่องพวกนี้เนาะ เวลาเราศึกษาเยอะปัญหาจะน้อยนะครับถ้าเราศึกษาน้อยปัญหาจะเยอะนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูเฟซผมนิดนึงนะจะได้ตรงตามนั้นเลยเห็นไหมครับ ร้านJUMBOH GUITAR FIRE เห็นไหมเนี่ยมันชัดเจนนะครับเพื่อนโอ้โห 5,000 กว่าคนแล้วผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้เข้าไปตรวจ 5,000 กว่าคนแล้วนะครับนะมีเห็นไหมครับ รีวิวเห็นไหมครับเอฟเฟกต์ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยรีวิวลูกค้าแบบเนี้ย นะครับเนี่ยรีวิวของนะครับ ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับนี่อันนี้น้องชายนะครับมาจากอยุธยาเลยนะครับ มารับกันไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันคือมันมีเยอะนะครับ เราเรียกว่าค้าขายทั้งวันอ่ะมีรีวิวแบบนี้นะครับบางทีผมก็มาลงบางทีก็ไปดูใน YouTube นี่ไม่ได้ลงชื่อไว้นะครับจริงๆต้องลงชื่อช่องผมได้ ก็ search ได้เลยJUMBOH GUITAR FIRE นะมันขึ้นมาหมดแหละนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยว พรุ่งนี้จะส่งให้วันนี้ขออนุญาต อัปเดตแล้วก็ลงไฟล์เสียงให้ก่อนนะครับใช้งานได้ปกติแน่นอน 1,000,000% ไม่ต้องห่วงนะครับนะซื้อขายกับผมเนี่ยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมผมลงไฟล์เสียงให้แล้วเห็นไหมครับนะฮะ1 A 2นะครับ3 4นะครับเดี๋ยวกำลังจะลงให้อีกนะครับอ่ะเห็นไหมครับคือมันชัดเจนนะครับปลอดภัย นะครับชัวร์ชัดเจนปลอดภัยมีของจริง อ่ะโอเคนะครับจัดไปครับผม